ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีหลานๆของน้าทุกๆคนเลยนะจ๊ะ อยู่กับน้าอ๊อดวิเคราะห์บอลเต็งเหมือนเช่นเคยนะจ๊ะ ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลน้าขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับน้าคนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ากันหน่อยนะจ๊ะ ไปดูผลการวิเคราะห์คู่เมื่อคืน คู่ระหว่างนิวคาสเซิลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีกผลออกมาทีมเยือนเฉือนชนะไปด้วยสกอร์2-3 สำหรับคู่เมื่อคืนบอกได้เลยว่ามันตั้งแต่นาทีแรก รูปเกมเจ้าบ้านไม่ได้ดูเป็นรองอะไรเลย แต่ต้องยกให้กับเควินเดอะบอยจริงๆ เรียกได้ว่าของแท้ของแท้ของแท้ และสำหรับใครที่อยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลเหมือนกันกับน้า ไปลุยกันต่อคืนนี้กันดีกว่าจ้ะ สำหรับทีเด็ดบอลเต็งประจำวันที่ 14 มกราคม ที่น้าหยิบมาในวันนี้อยู่กันที่ศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีก วันนี้อยู่กันที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่นี้เตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเรา สำหรับราคาต่อรองต่ำสุดของคู่นี้อยู่ที่0หรือเสมอ และราคาต่อรองสูงสุดอยู่ที่ 0.5/1 หรือครึ่งควบลูก คู่นี้ราคาเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่อ 0/0.5 หรือปปหมายความว่าถ้าเอ็งอยู่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้เอ็งก็จะได้กินเต็มไปนะจ๊ะ แต่ถ้าผลออกมาเสมอกันก็จะเสียครึ่งไปและถ้าแพ้ก็จะเสียเต็มนั่นเองนะจ๊ะ คู่นี้สำหรับราคาต่อรอง 0/0.5 หรือปปน้ามองว่าราคาเปิดมาตรงนี้ดูสมน้ำสมเนื้ออยู่นะจ๊ะเพราะด้วยฟอร์มของทั้งสองทีมช่วงนี้เล่นได้พอๆกันและอาจจะเป็นเพราะแข่งในบ้านของผีแดงด้วยนั่นเอง เราไปดูค่าน้ำกันดีกว่าจ้ะ ค่าน้ำจ่ายให้กับแมนยูจ่ายที่ 1.93 และค่าน้ำจ่ายให้กับสเปอร์จ่ายที่ 2.00 ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านบ่งบอกว่าเจ้าบ้านในด้านนี้ดูมีความได้เปรียบเรื่องราคาต่อรองอยู่เล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะการที่ได้แข่งในบ้านของตัวเองเท่านั้นนะจ๊ะ ในขณะที่ค่าน้ำฝั่งทีมเยือนออกมาเต็มแก้วพอดีแบบนี้เป็นไปได้ว่าทีมเยือนอาจจะส่ง 11 ตัวจริงลงไม่ครบเลยทำให้ดูเป็นรองนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปเราไปดูโอกาสแพ้ชนะกันจ้ะอัตราเจ้าบ้านชนะมี 45% ส่วนอัตราทีมเยือนชนะมี 35% และอัตราผลออกมาเสมอกันมี 30% อัตราออกมาตรงนี้ช่างดูสูสีกันเหลือเกินแสดงว่าคู่นี้บอลน่าจะออกมาได้ทั้งหมด3หน้านั่นเองนะจ๊ะ แต่จากที่เอาอัตราไปเทียบกับค่าน้ำแล้วก็เป็นทางทีมเยือนที่ดูเหมือนจะได้เปรียบมากกว่า และผลน่าจะออกมาเสมอกันก็เป็นได้นะจ๊ะสำหรับแนวทางการใช้เทคนิคของน้าให้ดูแค่ราคาเสมอเอามาเปรียบเทียบเท่านั้นนะจ๊ะที่ราคาต่อรอง 0/0.5 หรือปปเทียบกับราคาเสมอควรอยู่ที่ 3.15 ถึง 3.45 และสำหรับคู่นี้ที่ราคาต่อรองของฝั่งเจ้าบ้านคือ0/0.5 หรือปปตรงที่ราคาเสมอนั้นอยู่ที่ 3.91 เท่ากับว่าไม่เข้าตามเทคนิคที่น้าได้แนะนำไป ฉะนั้นนะขอเชียร์ทีมรองอย่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะจ๊ะ น้าอ๊อดรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน และสามารถแอดมาที่ไลน์ @odd88 มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีงามงามจ้ะ